อ่าโอเคครับ อันนี้ก็จะมาโชว์ตัว demo ของ Augmented Reality นะครับ ก็ตอนนี้เขาก็นิยมเรียกกันว่า Metaverse นะครับ อันนี้จะเป็นแอป Make by KBank ที่ผมเอามาทดลองนะครับผม ก็จะเป็นตัวแอปปกตินะครับ ไปที่ Cloud Pocket เนี่ย เราก็จะมีโหมดที่ชื่อว่า เอ อาร์ ขึ้นมานะครับ โหมด เอ อาร์ เนี่ยก็คือจะทำการ detect floor ถ้าเกิดเขา detect ได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการ add ตัวพวก Cloud Pocket ขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลจริง เดี๋ยวสักครู่นะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผม อ่าโอเคครับ ก็นี้ก็จะ detect มานะครับ ก็จะอยู่ในโลกของ เอ อาร์ สามมิตินะครับผม ก็ตัว เอ อาร์ เนี่ยก็คือเราก็จะมีตัวพวก Cashbox อันนี้ก็คือโหลดจากข้อมูลจริงนะครับ มีตัว Cloud ส่วนตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าหก Cloud แล้วก็จะมีตัวสีแดงที่ Cloud ที่ชื่อ Mumi เนี่ยครับ อันนี้จะเป็น Share Cloud ครับ คืออันนี้ก็ยังอยู่ในช่วง Experiment อยู่ว่าจะไปวางที่ไหน ก็ตอนนี้ก็เลยเอาเป็นสีแดงแล้วก็วางไว้ข้างหน้า ยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะ แล้วข้างบนก็จะมีตัว friend ของเรานะครับผม ก็จะมี มีอันนี้เป็น ก็เป็นเครื่องของผมเอง Android สิบเอ็ด Android แปด แล้วก็น้องในทีมอีกคนหนึ่งนะครับ ก็จะมีโชว์ total balance ซึ่ง เจ็ดสิบเอ็ด บาทเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมาจากตัว Cashbox เนี่ย เจ็ดสิบ บาทนะครับผม ผสมกับตัว Test แล้วก็ Cloud อื่นๆเนี่ยครับ ซึ่งตรงนี้ก็ตัว ตัวนี้ก็คือมันจะไม่ต้องมี marker นะครับ ต่อให้เราเดินวนรอบอย่างเงี้ย Object ก็ยังจะค้างอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เดี๋ยวผมเดินทะลุมาก็ได้นะครับ อ่า โอเคครับ มันก็จะเห็นเป็นประมาณ อย่างนี้ครับ ก็อันนี้เราก็สามารถทำการโอนเงินได้นะครับ แล้วกดไปที่ Cloud ที่เราต้องการโอนเงินก็คือ Cashbox แล้วก็ส่งไปที่ Android แปด นะครับ พอเราแท็บเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ผมก็ให้โชว์ตัว Amount ขึ้นมานะครับ เราก็จะโอนให้เพื่อนสักประมาณสัก เอ่อ สอง อันนี้ผมต้องกดหน้าจอนะครับ หนึ่ง เดี๋ยวต้องหลบกัน ไม่งั้นมันจะ สองหนึ่ง นะครับ ข้างบนก็จะเห็นโชว์ว่ามูลค่าตรงนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วผมก็มาที่ Confirm นะครับ พอกด Confirm เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะโอน เมื่อกี้เรากด Android แปด นะครับ โอนมูลค่า ยี่สิบเอ็ด บาทไปให้เนี่ย ยี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ ก็พอไปที่ Noti ก็จะเห็นว่า Bank Android แปด เนี่ย ก็จะถูกโอนเงิน Transfer via เอ อาร์ นะครับ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ อันนี้คือฟีเจอร์ที่หนึ่งที่ลอง Experiment นะครับผม ส่วนฟีเจอร์ที่สองเนี่ยจะคือเป็น Card Detection นะครับ ก็คือได้ทำบัตรเครดิตของเมฆเอาไว้ทดลองนะครับ อันนี้คือ card ของผม ก็ถ้ามัน detect ได้แล้วเนี่ย มันจะโชว์ amount ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่แน่ใจว่า detect ไม่เจอ อ่าครับ เนี่ยครับ ก็จะโชว์ amount ขึ้นมา คือจริงๆอ่ะอยากจะให้มัน track ได้ขนาดนี้ อันนี้มันแบบก็ยังยัง track object ในโลก สาม ดี ได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็คือผมก็จะเห็นว่า interface จะต่างกัน อันนี้ก็คือผมกะว่า หกสิบเก้า บาท เก้าสิบสาม สตางค์เนี่ย กับ เจ็ดสิบ บาท เก้าสิบสาม สตางค์เนี่ยครับ ครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นตัว cash box อันนี้จะเป็น total balance ที่เรามี แล้วก็จะมีคล้ายๆเดิมครับ ก็คือเราก็จะโอนเงินให้เพื่อนแบบ Android Pay เพื่อนเพื่อนของเราที่มีอยู่เนี่ยโอนได้นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่ยังอยู่ในช่วงทดลองยังทำไม่ได้คือจะมีพวก Object Occlusion อย่างเช่นถ้าเกิดผมเอานิ้วผมเนี่ยครับ ไปบังตัวเนี้ยมันบังไม่ได้ เพราะว่ามันยังมองว่าอันนี้ยังอยู่คนละโลกอยู่นะครับ ถ้าเกิดมัน detect ได้แบบว่าเป็นแบบว่าเป็น finger เนี่ย มันควรจะต้องไปบังตัว object ตัวนี้ได้ บังไม่เห็น cloud นะครับ และอย่างที่สองก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยเรายังเป็นแค่ เอ อาร์ อยู่ สิ่งที่step ถัดไปที่อยากจะทำคือเป็น เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ ก็คือว่าเราสามารถ interact ตรงนี้ได้ คือผมจะจับตรงเนี้ยเลื่อนไปซ้ายเลื่อนไปขวา อันนี้ผมจะจับไม่ได้ หลักๆก็คือผมต้องไปแตะที่มอนสกรีนเท่านั้นมันถึงจะทำงานครับ พอแตะสกรีนเสร็จก็จะมีพวก เอ่อ พวกไอ้ตัวเลขออกมาเหมือนเดิมเนี่ยครับ อันนี้ก็จะโชว์ ก็จะเป็นรูปของ Cashbox หรือรูปโปรไฟล์อะไรต่างๆ ครับผม ก็ที่ทดลองมาก็จะมีประมาณนี้ครับ ซึ่งหวังว่าในอนาคตก็มันน่าจะมี use case เกี่ยวกับ Mobile Banking มากขึ้น ณ ปัจจุบันที่คิดได้ก็ที่ research มาก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำออกมาเป็น demo ให้ดูครับ เรียบร้อยครับ